ของแท้ของแท้ของแท้ของแท่ละของแท่แท้วาเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้วาขว้วของจริงพวกของแท้มึงต้องโดนสนตีนผู้แน่ขกูวทีแท้ขั้วทีแท้มึงจะโดนตีนทีน่เขาจะแท้อ่ะของแท้มึงดูไว้พวกของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัวกูจะทีหน้ามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระตกโดนกระแทกกูทีหน้ามึงเด็กกู นามึงก็โยกกันแทะมันหามึงก็ลุดนไปกันแชกอะการทอกแล้วกันทอแล้วกันแชกกระโโกกระถากระโโกกระแทกของแท้เทวานะเ้ยของแท้ของแท้ของแท้ค่นี้น้นของแท้เทวาละของแท้ของแท้แ่นี้นั้นนั้นแล้วของแท้เทวานะของแท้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 แล้วของแท้เทวา